大家好 สวัสดีค่ะ Papa-on sornjeen วันนี้กับ
H S K หกวันละคำ
สำหรับวันนี้คำว่า 撤销 chèxiāo อยู่ใน H S K หก เป็นคำกริยาแปลว่า ยกเลิก เพิกถอน หรือ ถอดถอน เราไปดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง因为产品的质量有问题，所以我决定撤销订单。因为产品的质量有问题，所以我决定撤销订单。เนื่องจากคุณภาพของสินค้ามีปัญหา ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจยกเลิกคำสั่งซื้อ และตัวอย่างที่สอง因为他在比赛中作弊，所以他的参赛资格被撤销了。因为他在比赛中作弊，所以他的参赛资格被撤销了。เนื่องจากเขาทุจริตในการแข่งขัน ดังนั้นสิทธิในการแข่งขันของเขาจึงถูกเพิกถอน
แล้วกลับมาพบกับ H S K หกวันละคำกันต่อในคลิปหน้านะคะ เจเจียน